สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของ DMC News วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทักทายไปถึงคุณผู้ชม DMC ทั่วโลก และคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุทุกๆช่องทางครับ
ค่ะในวันนี้ก็มีคุณฉัตรชัยมัจฉานะคะและดิฉันเกศกนกดวงพรมณฑลก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
เรามาติดตามข่าวแรกจากทาง DMC News นะครับ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ พระราชนันทมุนี อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี และอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารครับ คณะสงฆ์วัดละหารได้จัดพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ พระราชนันทมุนี สำรวยอาภากโร อดีตเจ้าอาวาสวัดละหาร อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีโดยมีพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตการปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนนทบุรี ศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ร่วมพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พระราชนันทมุนีได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลสิริราช สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี พรรษา ห้าสิบสี่ พระราชนันทมุนีเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในด้านการปกครองการศึกษา การเผยแผ่ สาธารณูปการ สาธารณสงเคราะห์ ตลอดจนให้การสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก เช่นให้การสนับสนุนโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อน หนึ่งล้านคน และโครงการบวชพระ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย โครงการตักบาตรพระ หนึ่งล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเป็นต้น สำหรับกำหนดการสวดอภิธรรมและบำเพ็ญกุศลของพระราชนันทมุนีมีดังนี้ ในวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลา สิบเก้า นาฬิกา มีพิธีสวดอภิธรรมและพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ทำบุญสัตมวาน ทำบุญ เจ็ด วัน วันที่ สาม ตุลาคม ทำบุญปัญญาสมวาน ทำบุญ ห้าสิบ วัน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ทำบุญสัตมวาน ทำบุญ หนึ่งร้อย วัน ซึ่งทางวัดละหารจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมพิธีในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันหากพุทธศาสนิกชนท่านใดมีจิตกุศลจะร่วมเป็นเจ้าภาพ สามารถติดต่อได้ที่วัดละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีครับ
ในช่วงเข้าพรรษานะคะ พุทธศาสนิกชนก็ได้จัดกิจกรรมมากมายเลยนะคะเพื่อให้ความสำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านองค์กรยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกก็ได้ร่วมกับสถาบันดวงตะวันสันติภาพค่ะ ได้จัดตักบาตรพระ หนึ่งร้อยสามสิบ รูป เนื่องในช่วงเข้าพรรษานี้ด้วยค่ะ พระศิเวชจารุธรรมโม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรพระ หนึ่งร้อยสามสิบ รูป หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ณ หมู่บ้านสวนตะวันธรรม ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และมีนายยงยุทธวิรางกูล นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขลง เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งกล่าวเปิดงาน ทางด้านนายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งพิธีกรรมภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้พร้อมใจกันสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย เป็นทำนองสรพัญญะ พิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ อันเป็นการแสดงออกถึงการเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีมอบป้ายส่งกำลังใจช่วยเหลือภาคใต้ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายพระป่า เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมของโครงการดวงตะวันเพื่อสันติภาพ หรือ The Sun of Peace พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีถวายไทยธรรม และพิธีตักบาตร ท่ามกลางความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งของผู้มาร่วมงานทุกท่าน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมโลก รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง และนำข้าวสารอาหารที่ได้นั้น นำไปถวายแด่พุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยจังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า แปด ปีแล้ว และเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันภายในหมู่บ้านด้วยค่ะ
รู้สึก ยินดีและดีใจที่คนรุ่นใหม่รู้จักคิดรู้จักทำ ในการบำรุงพุทธศาสนาหรือสืบต่อพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ขณะนี้ในหลายๆที่ส่วนมากวัยรุ่นก็จะไปเที่ยวกันไม่ได้มาสนใจเรื่องทางศาสนามากนะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีความคิดที่ดีก็ขอชื่นชม ยินดีด้วย
ครับการตักบาตรพระนานาชาติในวันนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบรูปครั้งที่หนึ่งซึ่งเราจะจัดทุกวันเสาร์ที่สามของเดือนที่บ้านสวนตะวันธรรม
ครับสำหรับท่านใดที่จะเดินทางกลับไปยังวัดพระธรรมกายนะครับเดี๋ยวจะมีรถพ่วงมาบริการทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรถพ่วงจะเดินทางมารับทุกท่านที่นี่ครับ
เขตเทศบาลท่าโขลง ตำบลคลองสองนะครับ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ก็เป็นการ ร่วมมือกันระหว่าง สถาบันดวงตะวันสันติภาพกับองค์การยุวพุทธโลกนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์จริงๆก็คือเพื่อให้ประชาชนและเยาวชน
แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่รีบเดินทางไม่รีบเดินทางกลับนะครับก็ขอเรียนเชิญมารับบุญในการ
ได้อยู่ในบ้านสวนตะวันธรรมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยครับ ในเขตเทศบาลท่าโขลง
ช่วยเก็บงานก็ได้นะครับเพราะว่า
ในเขตตำบลคลองสองในเขตวัดพระธรรมกายเนี่ย
เราเนี่ยสร้างบุญกุศลแล้วเมื่อสมบัติเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงเข้าพรรษาครับ
บุญของการ
ก็รู้สึกยินดีมากที่ทางวัดได้แจ้งให้ทราบว่ามีการตักบาตรเนื่องจากโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธแล้วก็มีการตักบาตรทุกวันศุกร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการต่อยอดช่วยเหลือสังคมและเด็กๆพวกนี้ได้เข้าโครงการเด็กดีวีสตาร์ทั้งโรงเรียนนะคะ ก็ถามอาสาสมัครทุกคนก็ยินดีแล้วก็ เต็มใจที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะสังเกตได้จากการที่เขามีความสุขนะคะแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
พวกเราเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนสังอำวิทยา เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
ทางด้านของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปรุ่นเข้าพรรษาครับ พระมหาสุริยันสุทธิเตโชเป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งฉลองพระบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยณอาคารหอฉันอัปมาทเศรษฐีศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวอาราธนาศีลห้า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสันติและกัลยาณมิตรพิมพ์ใจทิศยากรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สำหรับพิธีตักบาตรในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อฉลองพระบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษาหนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยที่ทางศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จได้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่หกแล้วโดยทำการอบรมระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ครับ
ทางด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาบนพื้นที่สูงค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิปโปเป็นประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่งานด้านพระพุทธศาสนาบนพื้นที่สูงคือกลุ่มชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆบนภูเขาสูงแถบจังหวัดในภาคเหนือโดยมีกัลยาณมิตรปราณีกัลยาณมิตรจิตตรงจารุชาติเป็นประธานทอดผ้าป่า และนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาพร้อมทั้งได้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ในช่วงภาคบ่ายทุกท่านได้พร้อมกันที่สระเศรษฐีทะเลบุญเพื่อมาร่วมกันทำพิธีปล่อยปลา หกสิบ กิโลกรัมเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานสร้างความปลื้มปิติในบุญแก่ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ผู้นำบุญกว่า สองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับได้พร้อมใจกันเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการปฏิบัติธรรมใจใสเมื่อช่วงเทศกาลวันแม่ที่ผ่านมาครับ เมื่อวันหยุดในช่วงวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาโครงการปฏิบัติธรรมใจใสโดยพระอายุธธรรมวีโรร่วมด้วยพระมหาประภัสจิรวังโสได้จัดปฏิบัติธรรมระยะสั้นณเวิลด์พีซเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาท่ามกลางผู้นำบุญกว่า สองร้อยห้าสิบ ท่านที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้และหลายท่านมากันทางครอบครัว สำหรับกิจกรรมตลอดโครงการล้วนแล้วแต่ตระหนักให้เห็นถึงพระคุณพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิฟังธรรมและกราบเท้าพ่อแม่ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมยารักษาโรคและในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เทศสอนเรื่องพระคุณพ่อแม่ใจความตอนหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าเกิดเป็นมนุษย์ยากพร้อมเปรียบเทียบว่าในโลกมีสัดส่วนของมนุษย์น้อยกว่าสัตว์พ่อและแม่ให้กายเนื้อการตอบแทนคุณท่านนอกจากการเลี้ยงดูยังต้องสนับสนุนให้ท่านได้ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา ขณะที่ตัวแทนของผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่าตั้งใจเดินทางมาร่วมกิจกรรมวันแม่เพราะถือโอกาสนี้อยู่ร่วมกันในครอบครัวและที่สำคัญได้พักผ่อนด้วยการนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมซึ่งถือว่าเป็นวิธีพักผ่อนที่ดีที่สุดครับ
ก็วันนี้มาเป็นครอบครัวแล้วก็ต้องการปลูกฝังให้ลูกๆเนี่ย รู้จักธรรมะ เพราะว่าธรรมะและศีลห้าเนี่ยมันจะช่วยในการดำเนินชีวิตของเขาได้ เพราะว่าในเรื่องของศีลเนี่ย มันจะช่วยให้เขาเนี่ย รู้จักการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต ที่แท้จริงของมนุษย์
ค่ะ
ที่ได้นะคะเป็นเพราะว่าเอ่อครอบครัวเราไม่ใช่แค่มานั่งสมาธิเปล่าๆเราเข้าฟังธรรมตลอดเวลาและการฟังธรรมเกิดขึ้นสม่ำเสมอการเข้าไปฟังธรรมร่วมกันหมดเนี่ยจะทำให้เรามีความเข้าใจเหมือนกันเวลาที่จะยกตัวอย่างจะจะสอนลูกก็จะสอนกันอย่างง่ายกว่าที่จะยก คำมาพูดแล้วเขาไม่ได้มีมี กิจกรรมพร้อมกันกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะการที่ไปทั้งครอบครัวและสัมผัสกันพร้อมกันเวลาเดียวกันเราก็จะมีพื้นฐาน ทางความคิดคล้ายๆกันมันก็จะง่ายกับการใช้ชีวิตในครอบครัวค่ะ
ค่ะจากที่การนั่งสมาธิแล้วทำให้หนูอ่ะมีสติมีสมาธิ ที่จะกลั่นกรองออกมาก่อนที่จะพูดค่ะทำให้ทำให้เรา รู้จักที่จะกลับมานึกถึงอะค่ะว่าในสิ่งที่เราทำผิดอะไรลงไปอะค่ะเราจะแก้ไขและมีวิธีการปรับปรุงยังไงเหมือนกับการนั่งสมาธิก็เหมือนเป็นการสอนตัวเองไปในตัวเลยค่ะ
มาถึงด้านสุขภาพกันบ้างนะคะ ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ลงนามร่วมกับ สามสิบห้า เครือข่ายค่ะ เพื่อร่วมกันควบคุมบุหรี่ หลังพบข้อมูลที่น่าเป็นห่วงว่าเยาวชนไทยนั้นเริ่มสูบบุหรี่มากขึ้น โดยอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีค่ะ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้กล่าวภายหลังเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการดำเนินการควบคุมการบริโภคยาสูบระหว่างกรมควบคุมโรคและภาคีเครือข่าย สามสิบห้า เครือข่าย ว่าในปัจจุบันนี้การสูบบุหรี่ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทย โดยภาพรวมของสถานการณ์การบริโภคยาสูบในประเทศไทยนั้นจากผลการสำรวจการบริโภคยาสูบในผู้ใหญ่ระดับโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบว่า ประชากรไทยมีผู้บริโภคยาสูบชนิดมีควัน ประมาณ สิบสาม ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่ ของประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป โดยเฉพาะผู้ชายไทยยังคงสูบบุหรี่สูงมากถึงร้อยละ สี่สิบหกจุดหก และมีอัตราการได้รับควันบุหรี่มือสองเพิ่มขึ้น ทั้งที่ทำงานที่บ้านและสถานที่สาธารณะต่างๆที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย เช่นตลาดสดหรือว่าตลาดนัด มีผู้ได้รับควันบุหรี่มือสองสูงสุดร้อยละ หกสิบแปดจุดแปด เมื่อเปรียบเทียบกับผลสำรวจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบอีกว่า เยาวชนเริ่มสูบบุหรี่ที่อายุน้อยลง คือจากเริ่มสูบประจำเมื่ออายุเฉลี่ย สิบแปดจุดห้า ปี เป็น สิบเจ็ดจุดสี่ ปีเยาวชนกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ยังคงเข้าถึงบุหรี่ได้ง่าย เห็นได้จากการซื้อบุหรี่แบบแบ่งมวนขาย เพิ่มมากขึ้นจากร้อยละ แปดสิบสี่จุดสาม เป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสาม ทั้งนี้หากผู้ใดพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับบุหรี่ สามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลฮอตไลน์ กรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง และศูนย์ปฏิบัติการกรมควบคุมโรค โทร ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สาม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  หรือต้องการคำปรึกษาเพื่อช่วยให้คุณเลิกบุหรี่ได้ โทรสายด่วนเลิกบุหรี่ที่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ในช่วงนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ รูป ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลาประมาณ หกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
ค่ะและต่อเนื่องในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ก็จะมีการจัดตักบาตรพระถึง หนึ่งหมื่น รูปค่ะ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมค่ะ ซึ่งรวมถึงนานาชาติ สี่ ประเทศ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ใจกลางนครหาดใหญ่ถนนสาย สาม เวลา หกนาฬิกานะคะสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า ห้า แปด สอง ค่ะ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ห หนึ่ง เก้า สาม แปด ศูนย์ นะคะ ก็เป็นบุญใหญ่ที่เราจะได้มาสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีร่วมกันค่ะ และทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรด้วยนะคะ
ครับ
ชักชวนบุคคลที่รักหรือว่าบุคคลที่รู้จักให้มาร่วมกันเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้กันค่ะ ในวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วค่ะ คุณฉัตรชัยมัจฉาและดิฉันเกศกนกดวงพรมณฑลพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ